เออมี
มันมีอะไรมั้ง
หมูปิ้งไก่ย่างข้าวเหนียวน้ำพริกปลาร้าแล้วก็มีแซนด์วิชมีเบอร์เกอร์ค่ะมีหลายอย่างเลย
แล้วคุณลุงคุณลุงไม่อยู่นี่ต้องต้องหาเลี้ยงเป็นเป็นเสาหลักครอบครัวคนเดียวป่ะเนี่ย
คนเดียวค่ะไม่มีลูกไม่ได้มีใครมาช่วยป้าเลย คนเดียวเลย
เพราะเมื่อก่อนนี้ก็คือคุณคุณลุงเขาก็ยังเป็น ยัง
ใช่ค่ะก็ยังพอหาได้
ยังเป็นเสาหลัก ช่วยกัน ตอนนี้ก็ต้องทำอยู่คนเดียวเลย
ที่ ทำอยู่คนเดียวคนเดียวพอกินค่ะแต่ที่สำคัญตอนนี้ตั้งแต่คุณลุงป่วยมาจนถึงทำศพอ่ะ ป้ามีหนี้อยู่ทั้งหมดแสนสามหมื่นบาท
อืม
เจ้าหนี้ที่เขาช่วยเหลือป้ามาเนี่ยทุกคนก็หวังรอเงินจากประกัน
อืม
คือเขาก็เห็นแล้วว่าป้ามีประกันถูกไหมคะ
อืม
คือตอนนี้ทุกคนก็สิ้นหวังแล้วแล้วป้าก็ต้องทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะ จ่ายดอก โอเคค่ะ
ขายริมถนนนี้ทุกวันเลยใช่ไหม
ค่ะขายทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ
เลี้ยงชีพตัวเองไม่มีอะไรเลยต้องเลี้ยงตัวเองเลย
ไม่มีอะไรเลยค่ะตอนนี้ป้าไม่มีอะไรเลยมีหมาสี่ตัวแมวอีกสิบเอ็ดตัวที่ป้าต้องรับผิดชอบ สามชั่วโมงครึ่งถึงสี่ชั่วโมงเพราะว่าป้ากลับไปถึงบ้านเนี่ยป้าก็ต้องเตรียมหมักของทำของเพื่อที่จะขายต่อกว่าจะได้นอนก็เที่ยงคืนตีสามป้าต้องลุกนึ่งข้าวเหนียวเตรียมของออกมาขาย สภาพของป้าตอนนี้ป้าอายุห้าสิบเอ็ดปีแต่ดูหน้าป้าค่ะมันจะหกสิบกว่าอยู่แล้วอันนี้คือความจริงอ่ะคุณปีแล้ว ก็นี่แหละสี่ตัวแมวอีกสิบเอ็ด
ไม่อยาก
มาเร็วเข้ามาเร็ว ทอง
ป้า เดียว อยู่คนเดียวแล้วแล้วคนที่เสียชีวิตนี่คือเป็นสามีป้าเขาเป็นอะไรอะคะพี่ เขาป่วยเป็นอะไร น่าจะป่วยเป็น เป็นมะเร็ง แล้วเขามีหนี้สินมีอะไรไหมคะพี่ พี่พอพอจะทราบไหม
ทำประกัน
ค่ะ
ไว้เรื่องอะไรครับประกันเกี่ยวอะไร
ไม่ได้สนใจจะทำเลยค่ะคือเรามีเงินจากการทำงานเราเก็บได้อยู่ห้าหมื่นบาทป้ามีเงินสดป้าก็เลยชวนลุงเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วเจ้าหน้าที่ธนาคารก็บอกให้ป้าซื้อแนะนำให้ป้าซื้อป้าไม่อยากซื้อ ป้าก็ขัดคุณลุงไม่ได้คุณลุงบอกว่าลุงเขาก็หกสิบแล้วซื้อไว้ก็ดีเอาไว้เผาป้าก็บอกว่ามันแพง ทางธนาคารเขาก็แนะนำป้าป้าก็เลยบอกว่าถ้างั้นคุณเลือกแคมเปญที่มันถูกที่สุดให้ป้าได้ไหมเพราะป้าน่ะจนป้าไม่มีเงินจะซื้อหรอก เขาก็บอกว่าเนี่ยป้าต้องจ่ายหมื่นสามอ่ะป้าก็เอาหมื่นสามป้ามีเงินห้าหมื่นป้าก็เลยโอเคซื้อ ทีนี้พอป้าจ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็บอกป้าว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพเอ่อไม่ต้องตรวจสุขภาพไม่ต้องอะไรเลยคุ้มครองกรณีเสียชีวิตอย่างเดียวสองแสนบาท
ประกัน ทำประกันเกี่ยวอะไรมะเร็งเหรอ
เออ ไม่ค่ะประกันคุ้มครองชีวิตอย่างเดียวเลย
อ๋อชีวิตอย่างเดียวเลย
กรณีเสียชีวิตเลยไม่ต้องตรวจสุขภาพแค่ตอบคำถามสุขภาพ
อืม
แล้วก็คุ้มครองทันทีที่จ่ายเงินวันนั้นป้าก็จ่ายเงินเข้าไปแล้วหมื่นสามใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอทำประกันได้มาอีกประมาณสัก เอ่อเจ็ดแปดเดือนคุณลุงก็ตรวจพบว่าเป็นเบาหวานป้าก็แจ้งเข้าไปที่บริษัทแล้วอ่าพอหลังจากรักษาเบาหวานได้อีกประมาณ สามสี่ เดือนก็ตรวจพบมะเร็งอีกแต่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายป้าก็แจ้งให้กับทางบริษัทอีกก็ไม่มีการตอบรับหรือตอบกลับอะไรกลับมาทั้งสิ้นก็จนพอเข้าครบขวบปีที่สองที่ป้าต้องจ่ายคือวันที่สิบหกพฤษภาคมใช่ไหมคะแค่สองแสนสำหรับคุณไม่ได้มากมายแต่สำหรับป้านะมันคือเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ทำประกันนะคะอ่านให้ละเอียดในวันที่ทำประกันพนักงานพูดเลยเอาแค่นี้แหละค่ะ
ร้องอะไรมั่งเกี่ยวกับเรื่องที่เราไม่ได้ไม่รับความเป็นธรรมอ่ะ
ก็ขอให้ทางบริษัทจ่ายกับป้าให้มันตามสัญญานะคะก็คือสองแสนบาทเพราะว่า เงินจำนวนนี้ป้าเดือดร้อนจริงๆตั้งแต่ไม่มีลุงเนี่ยป้าต้องอยู่คนเดียววันหนึ่งมันสุดๆแล้วอะค่ะกับชีวิตตอนนี้ป้าสุดๆแล้วป้าถึงที่สุดแล้วจริงๆ